สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับโครงการ ASTON Ville ครับ
ผมจะพาเข้าไปสำรวจดูโครงการที่เรากำลังก่อสร้างนะครับ เราไปดูวัสดุแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างบ้านของเรากันว่าเรามีคุณภาพมากแค่ไหน เชิญครับ ก่อนอื่นเลยที่ผมอยากจะแนะนำเริ่มต้นด้วยเหล็กโครงหลังคา แล้วก็เหล็กที่เราใช้ในงานโครงสร้างทุกอย่างเลย ตอนนี้ ทุกโครงการของเราใช้เหล็กชุบกัลวาไนซ์ทั้งหมด ซึ่งรอยต่อต่างๆ เราก็จะเก็บงานสีให้อีกทีหนึ่ง แน่นอนว่าไม่เป็นสนิม เหล็ก C-line ที่เราใช้ในโครงการนี้ล้วนแต่เป็นเหล็ก C-line ที่มีขนาดความหนา 0.9 ขึ้นไป ซึ่งแน่นอนว่ารับน้ำหนักได้เป็นอย่างดี แล้วก็เป็นมาตรฐานที่ เรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานเหมือนเราสร้างบ้านของเราเองเลย อยากจะให้ดูในเรื่องของการเดินสายไฟ ซึ่งโครงการของเรา ASTON Ville ของเราจะใช้ร้อยสายไฟที่เป็นท่อเหลืองที่เป็นมาตรฐาน ชั้น 2 กันนะครับ แล้วก็ผมอยากจะนำเสนอในส่วนของงาน step light ลองดูกันนะครับว่าในยามค่ำคืนที่เราเดินขึ้นเดินลง ซึ่งเป็น functional ของโครงการของเราที่จะให้ความปลอดภัยกับผู้อยู่อาศัย ที่สุดสำหรับบ้านหลังนี้ก็คือว่าช่องแสงที่ถูกออกแบบดีไซน์ให้แสงธรรมชาติสาดเข้ามา ซึ่งจะทำให้บันไดดูโปร่งโล่ง และเป็นหลักการที่ดีที่ถูกต้องเลยครับ ตัวนี้ถูกต้องเลย งานจับขอบจับผนังของเราล้วนแต่ใช้ตัวที่เป็นมาตรฐานแล้วคมกริบเลยครับ แทบจะบาดมือเราได้เลย อยากนำเสนอมากๆเลยสำหรับในงานต่อเติมนะครับสำหรับบ้านที่มีเด็กๆนะครับ ลองดูข้างบนของเราครับว่า หลังคาของเราสูงแค่ไหน นอกจากความสูงแล้วสิ่งที่เราจะประหยัดได้คือการระบายความร้อน ซึ่งจะทำให้บ้านเราประหยัดไฟ และมีอากาศที่เย็น และอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ในใจผมอยากจะบอกเลยและแนะนำเลยก็คือว่า เราสามารถที่จะต่อเติมให้เป็นชั้นลอยของเด็กๆ ที่เล่นสนุกได้ชั้นบนได้ด้วย เพราะว่า โครงสร้างของเรามันแข็งแรง เราทำเผื่อไว้ให้แล้ว ดูที่ห้องนอนใหญ่กันดูนะครับ ในฐานะของช่างของผม เราไปดูในงานตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มก่อสร้างกันเลยทีเดียว ก่อนอื่นเลยผมอยากจะนำเสนอตรงนี้ นี่คือในส่วนของวงกบที่เป็นอลูมิเนียม ไม่คดไม่โก่ง และแน่นอนครับ แข็งแรง สวยจริงๆ ผม อยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่านอกจากฟังก์ชันของการใช้งานเป็นห้องนอนแล้วอ่ะเรายังสามารถที่จะปรับห้องนี้ให้เป็นห้องทำงานได้ด้วย เพราะว่าเราดีไซน์ส่วนที่เป็นช่องแสง ให้แสงเข้ามา เหมาะสมกับการทำงานและการพักผ่อนที่แสนสบายในวันหยุดของลูกค้าได้ทุกคน ผนังของเรานอกจากจะใช้อิฐมวลเบาในการก่อฉาบเป็นหลักแล้ว ในส่วนของเป็นห้องน้ำที่มีความชื้นสูง เราเลือกที่จะใช้ อิฐมอญสีแดง เพื่อความแข็งแรงและป้องกันเชื้อรารวมไปถึงการติดตั้งอุปกรณ์ที่เราต้องการ ต่อเติมในห้องน้ำในอนาคตได้อย่างอุ่นใจครับ มาดูห้องนอนเล็กนะครับ ที่มันดูไม่เล็กเลย ในห้องนอนนี้เราตั้งใจไว้ว่าเราจะทำเป็นห้องนอนเล็ก หรือว่าเป็นห้องนอนของเด็กๆนะครับ แต่ถ้าเราดูกันแล้วในสายตาที่ผมมองเนี่ยมันสามารถที่จะทำเป็นอีกหนึ่งห้องนอนที่เป็นคล้ายๆว่าเป็นน้องๆ master bedroom ได้เลย ในมุมนี้โครงหลังคาที่สูง และตี slope เข้ากับแล้วกับรูปแบบของหลังคา จะทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันสนุกในห้องนอนนี้รับรองเลยครับว่าสนุกแน่นอน ถ้าแต่งขึ้นมาสวยๆแล้ว เรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งมาอีกแล้วนะครับ ห้องนอนเล็กที่ไม่เล็กกับบ้านอีกหลังหนึ่งในสไตล์เดียวกัน แต่ว่าห้องนอนนี้เราจะโชว์ที่ว่าเราได้ทำฝ้าเพดานเสร็จเรียบร้อยแล้ว รวมทั้ง skim ผิวผนัง แล้วก็ลงสีรองพื้นเพื่อที่จะรอให้ช่างลงสีจริง เราสามารถที่จะตกแต่งภายในได้อย่างลงตัวกับอีกหลาย ๆ functional เลยครับ